เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ยังติดตามช่องนี้หรือยังติดตามกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมรวมอนิเมะนั่นเองครับผมเรียกแบบนี้สั้นๆ ง่าย ๆ ดีนะแต่ถ้าใครอยากให้เรียกชื่อเต็มก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างครับผม วันนี้จะมาทำการแนะนำตัวละครในเกมนี้ครับผมไม่เชิงแนะนำหรอกแบบ มาให้ดูตัวละครมากกว่านะว่าเกมนี้ ตัวละครเป็นไงดีไซน์ดีไหมระบบต่อสู้เป็นไงนะผม แค่นี้แหละ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับผม เริ่มจากตัวเมนของช่องก่อนเลยนะ รู้นะว่าใครอ่ะ คุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วล่ะ <laughs> อันนี้เหมือนว่าจะเป็นลูฟี่นะครับผม แต่ว่าสายตานี่แบบ ในตาเขาดูเหมือนตาเขาแบบออกเป็นแนวสาวๆนะ ไว้ โนว่าโอ้โห รู้เลยกินเนื้อเนี่ย ชัดเจนเลยครับผมลูฟี่ แต่ไปโมเดลดีกว่านะ
Let anyone else die.
เสียงภาคเป็นอังกฤษด้วยเสียงภาคน่ารักครับผม โนวาเขาเปลี่ยนชื่อด้วยแล้วผมกลายเป็นโนวา น่าจะเปลี่ยนแบบหลบลิขสิทธิ์นะผมว่า เพราะว่าเกมนี้ไม่น่าถูกลิขสิทธิ์อะไรหรอก ก็เป็นผมยอมรับแหละว่ามันเป็นเกมแบบนั้นนะเกมเถื่อนนั่นแหละ
What brings you
ส่วนอันนี้รู้เลยครับผมตูเมนรองจากลูฟี่ครับผมรอนั่นเองครับผม อันนี้กลายเป็นด็อกเตอร์ อ่านบอกมุมดี ส่วนนี้เดกุนะครับผม เดกุนี่ออกแนวแบบสาวก็ตายนะ ต่อไปคุณผู้ชมนี่จะรู้จากคนนี้ดีเลยครับผม โนอาหรือเปล่า แค่พูดว่าโนวาซะแล้ว อันนี้คือโซโลนั่นเองครับผม แต่เป็นโซโลที่โซตูมครับผม
หมดตัวและใจ
<laughs> ต่อไปก็
Going. We'll take back all that's lost one day.
ใครเนี่ย ใครรู้ไหมใครรู้ให้คอมเมนต์ด้านล่างครับผม ใครรู้คอมเมนต์ด้านล่าง ต่อไปก็ระบบกาชานั่นเองครับผม ไปลองสุ่มสัก1โลครับผม นี่ถ้าทางแอนิเมชันการสุ่มก็เป็นประมาณนี้ครับผม แต่ผมยังดูไม่ออกนะว่าอันไหนดีไม่ดีครับผม แต่นี้น่าจะไม่ดีนะ ใครอะ ยูจิเหรอ ผมชมพูมันแบบนี้ผมนึกใครไม่ได้นอกจากยูจิเอามาต่อสู้กันบ้าง โอเค เราดูเขาต่อสู้กันยาวๆครับผมเนี่ยมันไม่สนุกในแนวเนี้ย คือ ถ้ามันเป็นแนวแบบบังคับตัวละครเล่นให้เราเล่นเองอ่ะอันนี้สนุกแน่นอนครับผม อันนี้เหมือนแบบ แนวไอดอลนะเนาะที่เราต้องผ่านด่านแล้วให้ตัวละครมันสู้เองอะครับผม เสียดายนะ เสียดายมากๆน่าจะมีแค่นี้มั้งระบบเกมอ่ะไม่น่ามีอะไรแล้วเฮ้ยมีคำแนะนำระบบต่อ เฮ้ยอย่าไม่เติมไม่เติมไม่เติม no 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 เขาให้เรารับของกับผมนะพอจะเบื่อนี่ ก็มีระบบใหม่ๆเข้ามาแล้วผม พอจะเบื่อปุ๊บเขาก็แบบมึงเบื่อจะไปได้ เดี๋ยวกู แนะนำเกมแนะนำระบบให้ นี่ไงระบบอันนี้ระบบอะไรเนี่ยฮะ เลือกสีเหรอโอเคแล้ว เฮ้ย การมันเป็นสิ่งไม่ดีนะหนูๆ เขาแทงสีใช่ไหมเขาแทงสี อันนี้ระบบเมืองก็ผมไม่รู้นะเมืองแต่ละเมืองไว้ทำอะไรบ้าง แต่น่าจะไม่เหมือนกันแหละครับดูทรงแล้วนะ นี่เมล โอ้โหไปสุ่มกาชากันครับผมก่อนที่จะสุ่มกาชากันเนี่ยผมมีอะไรจะบอกครับผมอย่าลืมกระทืบการติดตามให้ถึง190คนครับผม นะก่อนที่ไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปชมกันเลยครับผมแหน่พูดเหมือนเปิดคลิปแหน่ โอเคนะผม มีตู้แบบไหนบ้างอันนี้ตู้ทอง มีใครบ้างเนี่ย ที่แน่ๆคือ น่าจะมีโคโจด้วยมั้ง โอเคครับผมเราอย่าพูดมากเลย เฮ้ยมี21ตัวเอาเรื่อง อันนี้นับว่าเป็นทองเปล่า เราหมุนได้2วิทอง2นารูโตะ อันนี้นารูโตะครับผม
Power
อันนี้ใครเนี่ย แต่น่ารักดีครับผม
Oh no, I really need to change.
ใครอีกเนี่ย
I want to be a doer.
น่ารัก
Believe in yourself.
เฮ้ยเขาไม่สุ่มเป็นขั้นด้วยอ่ะเขาแบบ เหมือนเขามาให้เรามั่วๆอ๋อเขาจะให้ทองก่อนครับผม เราค่อยมาตัวหลังๆนะ ตัวที่เรามีอยู่แล้วเขาจะไม่ขึ้นแอนิเมชันให้ครับผม โอเคไปต่อไปกันเลยครับผม
No, it's not over yet. I can't let my guard down.
โอเค โอเค ก็ใช้ได้นะไม่เกลือนะ ไม่เกลือนะเกมนี้ โอเคครับผม สุ่มหนึ่งอันนี้เล่นไปก่อนเลย นี่น่าจะเกลือแน่นอนครับผมวางงานข้าม นอน อันนี้อะไรเนี่ย รับ200เพชรเหรอ <gasps> แจกเยอะ โอ้โห แจกเยอะคุณพี่ ขอบคุณมากคุณพี่ อ๋อ ถ้าเราสะสมตัวละครเราสุ่มได้ตามที่มันมีให้บอก ตามเนี้ย ตามรูปเนี่ย เราจะได้200เพชรครับผม โอ้โห โคตรดีอ่ะ เกมแม่งดีนะเนี่ย แต่ถ้าไม่เป็นเกมเถื่อนนี่ผมดีใจเลยนะเนี่ย โอเคครับผมลองสุ่มดูนะ กดยกเลิก กดยกเลิก กดยกเลิกสิ กดยกเลิกยากนะ อ่ะ ยกเลิกครั้งนี้พอเลย แล้วก็สุ่ม โอเคอันนี้น่าจะมีลุ้นครับผม มีลุ้นนะสำหรับผม นอนทอง3
Securities
อันนี้ใครเนี่ย แต่น่ารักดีครับผม บ่มเบิ่มเลย ฮะ อ๋อ ทองนั่นเองครับผม แต่ว่า มันไม่ฉายตัวซ้ำให้เราดูนะ มันจะฉายตัวใหม่ๆเลยครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรจะพูดเลยนะครับผม เพราะว่า ยังไงดีอะ มัน เนี่ยเพชรก็ไม่มีแล้วครับผม สุ่มกาชาก็ไม่ได้แล้วนะ แต่ก่อนที่จะไปจบคลิปเนี่ย ก็ลองไปดูตัวละครใหม่ๆที่เราได้มากันบ้าง ตัวละครใหม่ๆที่เราได้มา คนนี้ใครเนี่ย
Believe in yourself. No one else.
SSR โอ้โห ท่าเมื่อกี้นี้เนี่ยแบบ โอ้ สุดยอดอะ สุดยอดมาก นี่เจ๊อะไรเนี่ย
The decision was made long ago, wasn't it?
อ่านไม่ออกอะ แต่เซ็กซี่มากเบิ่มเบิ่มเลยอะ เบิ่มเบิ่มเลยอะ แบบคือเรือ คือเรือรู้จักบอ นี้เรารู้อยู่แล้วนะ เลยข้ามนะผม เนี่ยข้ามตัวนี้ไปเลย ข้ามนารูโตะไปเลยนะผม เรารู้อยู่แล้วนะใครเนี่ยคนเนี้ย แต่ก็ลองดูหน่อยก็ได้ ไม่น่ามาดูเลย โอเค น้องคนนี้ครับผม โอ้
There is an opponent I must defeat, no matter the cost.
น่ารักทั้งนั้นเลยครับ ผม
If we keep going,
ใครชอบสาวๆนี่แบบ
oh no,
พลาดไม่ได้ นะ
I really need to change. I want to be
น้องคนนี้ก็น่ารักครับผมระดับ R น่ารักทั้งนั้นน่ะ คือลือทั้งนั้นน่ะ จะถามว่าอันไหนคือลือสุด ผมว่า ต้องน้องคนนี้แล้วล่ะนะ
Better to live a good life until the very end instead of seeking a glorious death.
คนนี้น่ารักดีอ่ะ โอ้ตรงนี้นี่โคตรโคตรโคตรโอ้ โคตรเสี่ยงอ่ะ โคตรอันตรายเลย <laughs> นี่ผมนี่ถ้าช่องมี V3 นี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะผม ถ้าช่องมี V3 นี่แบบ <laughs> อุตส่าห์เปลี่ยนแบบจะไม่มี V3 แล้วนะอุตส่าห์เปลี่ยนเป็นแบบ V1 แล้วว่า เนี่ยที่ผมเปลี่ยนชื่อช่องเนี่ยเพราะว่าผมอยากให้มันเป็นต้องช่องแบบ ช่องเริ่มต้นไปเลยอ่ะไม่เป็นช่องแบบ V2 แล้ว นี่นะ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโชคดีครับผม